สาบพวกตะขาบนะครับ ขึ้นมาตามท่อนะครับ ก็ แม่บ้านก็บ่นนะครับเพราะ เราก็ต้องหาวิธีตัด ท่อ พี วี ซี เดี๋ยวผมจะลองลองใช้ สกัดนี่แหละค่อยๆแซะออกเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ จะมาแก้ไขปัญหา ท่อน้ำมีกลิ่น นะครับขึ้นมาแล้วก็ จะมีพวก แมลงสาบพวกตะขาบนะครับ ขึ้นมาตามท่อนะครับ ก็ แม่บ้านก็บ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้โครงการเขาทำไว้ให้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นท่อลงไปท่อสองนิ้ว ท่อ สองจุดสอง เนี่ยนะครับ แล้วก็มีตะแกรงอย่างเงี้ยครอบ ลงไปอย่างนี้นะครับ แมงสาบหรืออะไรในเวลาที่เขาขึ้นมาเขาก็จะดันฝาตัวนี้ขึ้นมาได้ ที่ผมก็เลยไปซื้อตัวที่ดักกลิ่นนะครับ ดักกลิ่น กันกลิ่นขึ้นมาแล้วก็กันแมลงกันกันแมลงสาบกัน ตะขาบนะครับ ขึ้นมาตามท่อนะครับ ก็อันนี้ตัวร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ก็ลักษณะการทำงานของมันนะครับ มันก็จะมีถ้วยตัวนี้นะครับ ใส่ ลักษณะนี้นะครับ อยู่อยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็ก็จะมีฝาตะแกรงปิด นะครับ เวลาเวลาที่ น้ำไหลลงไปนะครับ มันก็จะ ออกไปตามตามขอบขอบนี้นะครับ แต่ แมลงเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้นะแมลงสาบเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้ตะขาบก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ เพราะว่ามีฝาตัวนี้ครอบไว้ ป้องกันไว้อย่างนี้นะ เวลาการใส่ก็อย่างนี้เนาะ โอเค วันนี้ก็เลย จะมา ทำการ ติดตั้งเนาะติดตั้งก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปแทน นะครับ ก็ จะมีการใช้ลูกหนูตัดกระเบื้อง ตัดกระเบื้องออกนะครับ แล้วก็เซาะ เซาะเซาะ ให้ตัวนี้ลงไปได้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ การทำงานกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มีลูกหนูนะครับ แล้วก็ ใส่ใบตัดกระเบื้อง นะครับ แล้วก็มี สกัดนะครับ เอาไว้สกัดปูนส่วนเกิน คอร์สนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ยาแนวนะครับ ยาแนวแล้วก็ถุงมือเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับตัดมันก็จะมีฝุ่นเยอะนิด หน้ากากนะครับป้องกันฝุ่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม mark แล้วตัดกันเลยครับอันดับแรกเดี๋ยว ก็ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็มา วาง การเมจิกมาร์ก ก่อนตัดก็หาถุงพลาสติก ยัดลงไปหน่อยกัน เศษมันลงไป ครับก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ แล้วก็ตัด อันนี้ก็เราก็ตัดตาม mark เสร็จแล้วนะครับ ตัดตาม mark แล้ว ก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะ ต่อไปเราเดี๋ยวเราจะใช้ เหล็กสกัดค่อยๆเซาะนะครับ อย่าลืมอุดท่อไปด้วยนะครับไม่อุดเดี๋ยวเศษ อะไรลงไปอุดตันในท่อนะครับ ฝุ่นเยอะครับอย่าลืมใส่แว่นตา ฝาตัวนี้เนี่ยมันจะต้องลงต่ำกว่าพื้นไม่งั้นน้ำจะไม่ไหลนะครับ ต้องเซาะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็เซาะ ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เราต้องเอา ท่อ พี วี ซี ออกนะครับเพราะว่ามัน มันจะค้ำ มันมันลงไม่ได้นะครับมันค้ำติดตัวนี้ เราก็ต้องหาวิธีตัด ท่อ พี วี ซี เดี๋ยวผมจะลองลองใช้ สกัดนี่แหละค่อยๆแซะออกเนาะ ต่อต่อ ประมาณอีก ประมาณหนึ่งเซน ที่ต้องเอาออกโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ก็ลงพอดีแล้วนะครับ ก็ดูเนี่ยครับ ให้มันต่ำกว่า ต่ำกว่าขอบกระเบื้อง เล็กน้อยเนาะ ให้ต่ำกว่าขอบกระเบื้อง อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยว ใช้ยาแนวนะครับ ยาแนว อ่าติดเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูด นะครับพวกเศษปูนตรงนี้ออกนะครับ ต่อไปก็ผสมยาแนวนะครับ ปูนยาแนว กาวยาแนวนะครับ ก็อย่าผสมเหลวนะครับ อย่าให้เหลวจนเกินไป เพราะว่า มันจะไหลลงไป ท่อนะครับถ้าเรา ทำเหลวมันไป แล้วก็ค่อยผสมดูก่อน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไป ใส่ที่ท่อเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ ฝาครอบท่อลงไป กดให้แน่น ก็รอ แห้ง โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยว เราก็ใช้ผ้ามันหมาดเช็ดทำความสะอาด ต่อไปแล้วก็ใส่อุปกรณ์ของมันให้ครบนะครับ จะใส่ถ้วยถ้วยตัวนี้ลงไปก่อน ก่อนใส่ก็ต้องเช็ดดูดีนะครับว่ามี คราบ ยาแนว ติดอยู่ไหม เดี๋ยวมันจะฝืด ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ตัวนี้ ก็ ตัวนี้มันจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับเราก็หมุน เวลาทำความสะอาดเราก็ เอาให้ตรงล็อกตรงนี้แล้วก็เปิดออก เนี่ย ก็ดึงตัวนี้ออกมา โอเคเรียบร้อยครับก็ทีนี้ก็ รอ ให้กาวยาแนวแห้งนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมนะ การเปลี่ยน การเปลี่ยน ตัว ตะแกรงฝาท่อนะครับเปลี่ยนจากธรรมดามาเป็น ตัว กักกลิ่นแล้วก็กักแมลงสาบกักตะขาบ นะครับเพื่อไม่ให้มันมีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้าน เพราะว่าห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ โอกาสที่จะมี พวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับแมลงสาบเนี่ยเข้ามาตามท่อได้นะครับก็เป็น ตัวช่วยได้ดีเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะก็คลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากช่วยฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ